พัฒนาชุมชน พัฒนาคน พัฒนาจิตใจ อยู่อย่างพอดี กินอย่างพอเพียง แหล่งเรียนรู้ฮ่องธรรมอีสาน ชุมชนวิถี วัฒนธรรมโนนแดงโนนม่วง คุณค่าของการเรียนรู้ คือลงมือเฮ็ด บรรยากาศการจัดเตรียมสถานที่ ในวันออกพรรษา ที่พุทธสถานฮ่องธรรมบ้านโนนแดงโนนม่วง ตำบลทุ่งไชยอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ
เสียวเสียวมากญาติโยม
มันหนักมหาติงมันบ่คืน มันหนักมหาติง
มีห้ามีห้า
เอารถบ่คืนมานี่
อันนี้จริง
อันนี้เรื่อง
อันนี้เลียวมาก
อันนี้เรื่องจริงนะครับนี่เรื่องจริง
ตายแล้ว
หนักจนรถบ่คืนรถไปบ่ได้ บรรยากาศที่พุทธสถานฮ่องธรรมนะครับ
เจ็บเลย
นางซาเล้งส้มวิวกับพระมหาติง
อยากพาทุกท่านมาชมบรรยากาศที่นี่สักครั้งหนึ่งแล้วจะรู้ว่าความ สนุกความหวาดเสียวมีมากขนาดไหน
ของมาแนวของเด้อนี่
ครับ
เดี๋ยวตกไปพุ่นละห้าแตกเลยหลาน
น่ากลัวมากนะครับ ถ้าใครไม่เคยมาแต่ก็ต้องทำใจนะครับตกคือตาย
หวาดเสียวหวาดเสียว
ตกคือตายอ่ะ สถานที่จัดหมอลำ พร้อมแล้ว โฆษกพร้อมไหมนี่
พร้อมพร้อม
โฆษกอันนี้เด้อสอยดาวเด้อ
ได้
ยี่สิบบาทไหทองคำปลุกเสก
อืม